โอ้พี่น้องตอนนี้เขามีดาวเต้นเต้นให้เบิ่งแล้วน้องไอรินลูกเต้นแล้วแจกทิปรัวๆป้า <laughs> โอ้ยอยากได้หลานเดินขนเข้ามาเต้นนำเลยเนาะ โอ้พี่น้องน้องไอรินคือเต้นเก่งแท้นะ ป้าเต้นเก่ง สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศสบายดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในมื้ออื่นนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี มื้อนี้กะ ลูกชุกพากินข้าวดาว ลูกโน่
โดย
กินข้าวดาววันนี้สิบสองโมงแล้ว
คือตอนนี้ตะเว็นกะตกดินแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องฟ้ามืดบรรยากาศก็แบบบ่หนาวแห้งพอดีอยู่มื้อนี้น่ะแบบ บ่ต้อง ย้านหนาวเลยมื้อนี้บรรยากาศเย็นสบาย
ไปคีบประทานมาไว้ก่อน
เฮากะกำลังปิ้งเลยพี่น้องใกล้สิสุกแล้ว ไฟแห้งแล้วมันสิไหม้ กะพอดีได้ลูกชิ้นมาปิ้งนำพี่น้องบางเทื่อลูกครูอาจารย์เพิ่นเนาะกินลูกชิ้นเด็กน้อย แบบซี้นอีหยังยันเพิ่นบ่มักปานใด <laughs> น้ำจิ้มลูกชิ้นตัวนี้ กินกับแซ่บพี่น้องลูกชิ้นปลากับลูกชิ้นเนื้อหมู เฮากะปิ้งสุกในแล้วเนาะหน่อยหนึ่งแต่ว่าที่จริงเฮาจะปิ้งกินร้อนๆเอาได้พี่น้องแบบปิ้งแล้วก็กินไปนำมันจึงแบบบ่กล้ามเป็นไข พี่น้อง เป็นตาแพงเนาะลูกชิ้นปลาสองอันนี่ <laughs> สองลูกนี่ เฮากาได้โทรส่วนเอื้อยเครือ อ่ากับป้าโจมเนาะพี่น้องให้เพิ่นมาเข้าดาวนำกันแต่ว่ามื้อนี้น่ะ ถึกบุญกองข้าวทางบ้านนานกเขียนเนาะแม่เนาะ
อืม
แบบถือกระโตมื้อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อยู่ในมื้ออื่นก็ใส่บาตรเด้ ถือกระโตมื้ออัน เข้าดาวเลยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาได้หรือบ่เพิ่นว่าสิมาเนาะพี่น้องพังเบิ่งว่าเพิ่นสิมาตอนใดเนาะ หอมขนาดเลยพี่น้องแหมๆหอมๆ <laughs> แหมจนไหม้
มาเลยนะ
ไผเอ้ยเครือบ่
เออ
อ้าว มาแล้วบ่
อืมบอกเขาก็มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว เพิ่นพาลูกเพิ่นมาอยู่บ่
ยาแก้วก็ไต้อยู่ไผก็บ่เห็นเนาะ
พี่น้องได้ยินได้ยินเสียงรถแล้วเห็นแสงตารถแล้วน่าสิแม่นป้าโจมมาแล้วพอดีมื้อนี้นะสาวสุกกาสิได้เอาของขวัญปีใหม่จาก ไอ เอฟ ซี ทางขอนแก่นเนาะเพิ่นฝากให้สาวสุกมาให้ป้าโจมตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นนะฝากมา หมาเฮาเห่าหยุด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  รวยรวยรวยเบิ่งดุกดิกเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งเบิ่งดุกดิกดุกดิกดุกดิก ดุกดิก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  ดุกดิกดุกดิกมาแล้ว ดุกดิกดุกดิกดุกดิก รวยรวยว่าสมุนเฮาก็แล่นต้อนรับเลย อ้าวประโจมมาฮอดแล้วพี่น้องเพิ่นบ่สบายปานใดเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะเอ้ยเครือเนาะ
เลย
พี่น้องเอ้ยเครือก็มาเข้านำกัน
เป็นได้ลูกบ่
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี
สบายดี
หนาวบ่เป็นไข้บ่
ใช่ไม่หัวค่ะเป็นไข้จะปลดออกหมด
<laughs> เราก็อยากปดเนาะพี่น้องมันมันปกหน้าปกตาโพดเอ้าวันนี้
จมข้าววันนี้จมข้าวกินเผือกกินมัน
ไปยับยับเขานั่งในบ่
ตั้งดอดกลาง
อย่ามาพี่แม่อย่ามาพี่
แกเนาะ
โอ้เจียวเพียเอ้ยเครือเจียวเพียตักใส่ถ้วยลงมาเลย
มีเลยทางนั้นทางนี้เลย นั่งดอดกลาง
แบ่งใส่ถ้วย
โอ้ยตากระเบือหู
ตากระบุญ
เสียดายอันดาบ่ได้อยู่บ่ได้มาเนาะอ่ะ ตักใส่
ก็บอกกันเลยแต่เอาลูกมาเด้อบอกกัน
อ่ะ
มันหนาวขี้ง้ออีแม่ยัน
เลยก็ได้
หนาวเนาะ
เรา
ให้ดอกมันยุ่นเขาบอกให้ก็ยามันดอก
อืมอืม
เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่บ่ไอ้เครือ
แม่น มีครบเบิด
บุญบ้านเจ้าค่ะ
แม่น
บุวงใดมาลง
บ่มีชื่อ
บ่มีชื่อ <laughs>
แต่ว่าม่วนเนาะ
ม่วนอยู่
มาสิเย็นน้ำมาแอปเปิลให้เอ้ยเครือเพิ่นซีมก่อน ประโจมก็เอาน้ำมาแอปเปิลจักจอกหนึ่งเนาะ
เข้ามาได้ไหมเจ้าก็ได้เข้ามา
ส่งท้ายปีเก่า
ใช้อัดดีค่ะ
พุทธแล้วก็เข้ามาได้
มาใส่ลายดอกน้ำก้อน
ให้อ่อนแล้วใส่ไว้รถ
กระดูกบ่เอากระดูกบ่ปิ้ง
ปิ้งจับก็
ที่เขาขายแล้วจ้ะพี่
ไข่อ่อนแล้วใส่ไว้เลย
แม่เอาเบียร์อันนี้บ่
จะเข้าไป
สีเขียว
บ่ใส่ให้เราก็ได้น้ำแข็งใส่
เออน้องบ่ใส่เนาะเราเป็นไอเนาะ
เออนั่นอยู่เนาะ
ก้อนหนึ่งได้บ่ก้อนหนึ่ง
มีเพชร
บ่ใส่บ่นี่ซีมบ่
เสียบ่น้ำ
เออเราลองซีมมาก่อนเข่งจอก
เหล่าปะ
น้ำหมักไหม้
น้ำมาแอปเปิ้ลลองซีมเบิ่งซีมเบิ่ง
ใช้ตะแคงกูจะกินแล้ว
อืม
บ่บ่บ่ให้เราซีมเบิ่งก่อนมันบ่ขม
อืม
มันหวานหวาน
เพื่อสบายเดี๋ยวนะให้ที่ดีที่แรงเด้อ
เอาไอ้เครือ
เพื่อคิดเธอกิน
ขอบใจหลายๆ
จะที่จะทำเขาขึ้น
แยกกินเหล้า
แซ่บ
แซ่บบ่
หวาน
ไว้เมื่อได้บุญได้
<laughs> กินแล้วอ่ะเจ็ดบาทนี้เปิดเพลงเต้นเอาบ่เปิดเสียงดนตรีให้เราฟังน้องน้อย
ก็กินเบียร์เนาะ พาตัวเมาแล้วพากันเมื่อบ่ได้เด้อ
เปิดแต่ว่าเพลงกับปวดจะเพื่อ
ยายกินไรได้
เปิดเสียงดนตรีให้เราฟัง
กินนิดหน่อยเอา
แซ่บบ่แซ่บบ่
แม่ที่เอาไปเอาโคมก่อนเบิ่งเด้อนี่เด้อ
แซ่บบ่
ยกอยู่ <laughs> ยกเลย
เอามาพี่
แม่ที่ไปเอาโคมก่อนเอา
นั่งอยู่
ยอกหนึ่งเอา
เว้นนี่
บ่
เอาเฮ็ดหยังให้กินก็บ่กิน
เป็นเป็นไข้ เราเป็นไข้ก็เลยเหงาบ่เออเป็นไข้ แซ่บบ่หวานบ่ <laughs> ทีแรกเราคิดว่าขมถ้าว่าบ่ใส่น้ำก้อนเราสิกินบ่ได้พี่น้อง มาลวยมาลวยหยุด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 
โอ้ย
เติมได้เด้อเครือเด้อเอาสุเจ้าซิมเบิ่งแจ่วเพีย
แซ่บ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 
เอาอีกบ่เอาอีกจอกหนึ่งบ่อีกจอกหนึ่ง
แซ่บหมด
<laughs> เออจานห้องอะนะ เอาซิมจามเอ็นจามอันซีนได้
โอ้ยไปแค่วยำจัง
ซีน บ่ซีนมันมีซีน ซีนกับอันเอ็นน้อยเดียวหนึ่งดอกนี่
อืมเด้ออยากกินมันเผือกบ่
กินมันกับมันกับเผือก
เอ้าเผือกนี่ก็ได้ ลอง
เฮาแหละสิกินเป๊ปซี่เอาเฮา
ฮะ ลองกินเบิ่ง
เย็นให้ประโจมอีกจอกหนึ่งก็
เผือก ก็ซื้อมานึ่งก็บ่สุก
มอมประโจมให้เราเต้นก็
คิดว่าคัดคอว่ะ
อืมเลียปากแลบๆอยู่
<laughs> เช็ดบ้านนี่ได้กินแล้วติดใจแล้ว <laughs> ประโจมติดใจแล้ว
ถ้าเรากินหลายได้ เมา
สองจอก
มาละเย็นให้แม่เนี่ยจะเจาะอันนี้แล้วก็เอาจ้ามแล้วก็เอา
เออ
สองจอกคู่ขากันพอดี
พักใส่
ในคู่ขาแล้วบาด
เอาให้แม่เพื่อนเอาไปให้เจ้าที่ก่อน
อืมจ้างให้เพิ่นกินน้ำ
ใส่น้ำแข็งแน่
นี่ใส่น้ำก้อนสองก้อน เอาอันจามมาแล้วเอาแล้วบ่จาม
เอาจามนึงแล้วก็เอานี่ใส่จามลูกชิ้น
เด็ดนี้เด็ดพ่อกูคิดแน่
อืม ปีใหม่เด้
มันใจ
อืม
ไอ้เครือบ่วงเขาเนี่ย
พอแล้ว อืมเอา
เดี๋ยวบ่วงนะสาว
บ่
เอา
นะตักแก้ว
ขวดแก้วใส่หน่อยหนึ่ง
ตักแก้วใส่ หน่อยหนึ่ง ไปกินอัน
กินลูกชิ้นเอา
ลูกซีนแท้ มื้อนี้เฮาก็สิกินจามเอ็นเนาะพี่น้องพันกับข้าวปุ้น ผักสลัด ว่าสิได้เข้าในเมืองไปซื้ออันกุ้งซื้อหยังก็บ่ได้เข้าซ้ำพี่น้องมื้อนี้ค่ะก็เลยว่าสิอันกิน เมนูอาหารทะเลเป็นมื้อปีใหม่เอามื้อนี้กินประมาณส่ำนี้ไปก่อนเนาะ <laughs> ปีใหม่ให้เครือมาอีกมื้ออื่นปีหน้าปีหน้ามากินนำกันอีก
เมาปีหน้าสะดุ้งเลย
ปีหน้าคือสิดนเนาะ ดนเนาะปีหน้า
คือสิโดน
<laughs> หนาวบ่หนาวบ่
หนาว
หนาว แล้วมียากินอยู่บ่ยาดีไข้เฮาสิเอาให้
เมาแล้วนี่ กินลายเมาแล้ว
อ่ะ
โอ้เมา <laughs> หากับเบิดอันจอกหนึ่งกับเครื่องหนึ่งเมาแล้ว
เดี๋ยวมันแซ่บ
เมาเลยนะ
แซ่บบ่
แซ่บกินลาย
สาวเอ้ย
แซ่บแล้วแม่ยับมาแม่
อันยับ ยับเอาเอาเอาจานทองใบเด้อกับลูก
เพิ่นมาละ เพิ่นไม่มาไปช่วย
อย่ามันท้องกับไข่ได้บ่มาไข่
หมอเพิ่นไข้
มันก็มา ความมา
โอ้ยรวยรวยรวยหยุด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 
นั่งลงลูกนั่งลง
รวยรวยรวย เอาแม่เพิ่นบ่มาบ่แม่เพิ่น เออลูกน้อย
โอ้ยน้อยโพดอันนั้นฮะ
ต่างหมอกบ่ได้เนาะ จะท่องใบเอา เบียร์เนาะ
ไปคือเอาไปบุญต่อบ่
โอ้แม่โตขึ้นนั่งเทิงบ่มานั่งลุ่ม
เล็กน้อยรับกูละ
เด็กน้อย <laughs> ลูกลอยลูกบ่
อืม อืมลอยลูกได้
ชื่อหยังก้อนนี่นะ
ไอริน
ไอรินอ๋อไอรินกินหยังกินเป๊ปซี่บ่
อืม บอกเป็นเนาะ
กินบ่ เป๊ปซี่
ไม่ความมันว่าสบายไปได้ล่ะ
<laughs> เว้าเกี้ยงไปลอยเลยเนาะ
บอกเป็นนะบ่อายไปได้ได้เดี๋ยวนี้ได้
พอเพียงแค่
ใหญ่แล้ว
จักปีแล้วคือเว้าเกี้ยงแท้
บอกจักปี
อีละจักปีแล้วไอริน
ห้าปี
ห้าปีแล้วแล้วพ่อเว้าเกี้ยงไปลอยเลยเนาะ ใส่น้ำก้อนก้อนหนึ่ง หนักตัวนี้เนี่ย
อ่ะ
เปลี่ยนไปอีกบ่แม่ไม่เพื่อยับเข้ามา
เขาบอกเอาจาน แม่เราว่าใส่โต๊ะเดียวแล้วก็ใส่เดียวนี่มันก็เบิดโต๊ะอืม
มายับเข้ามาฉันยับเข้ามา
ยับเข้ามานี่ ยับเข้ามาคือมันจะโต๊ะใหญ่กันหลายคนบน
นับเข้ามาจะอุ่นๆ
เริ่มจากหมูพัดเนาะ
อืม
มันจะมันจะพัก
ไอ้ลิงแหละจำลง มาถึง
อืม หัวเผือกหัวมันเด้อ
อุ่นเนาะ
ละย่อคนเดียว มันเตะมัน
อุตส่าห์ทับเถิบเฮาเหมือนกันนู่นๆเนาะ
มาแล้ว
เออไฟโหน่งกับบ่ยังบ่ใจ
อ่ะลูกแก้วนี่ลูก
ใส่กินหูจีตายเนาะอันนี้เตรียมพร้อมขนาดเนาะล่ะ
อืมใหญ่มานี่โหย
อืม
แต่งเองได้
อันแม่
ตีแต่บุบุญได้ไหน
โอ้ ผู้สาวสมน้อยเนาะ
แต่งเอง
โอ้
อันนี้เนาะ
ยแต่งเองทาสติ๊กทาสีตาเป็นนี่
มันเลยเรื่องมีมัดมีมัดใช่ไหมกับเบื่อบาทนี่
จับอย่างแล้วมันจะน้องไหว
เอาแม่ จอกหนึ่งไม่ว่ากัน
ใหญ่
เอ้ยคืออาลูกเจ้าก็แบบนี้บ่
หนึ่ง
เออ
แรงบ่
อันดา
แต่งแต่งคือกัน
อันดาก็แต่งเป็น
คนอยู่
แต่งเองได้น้อย
แต่งเองเล็กน้อย
ไอรินเอาเป๊ปซี่
เขาเห็นในโทรศัพท์
เดี๋ยวนี้นะ
ไม่ว่าก็เอาจอกหนึ่ง
อืมเขาเห็นน้ำโทรศัพท์แม่งอะไร
กินพอหอมปากหอมคอกินอะไรก็ได้เนี่ย
อืม
อ่าไอ้คือเอาจอกจะได้สะ
นั่ง เด็ก
บ่ใส่บอน้ำก่อน
อืมอย่าละอันนี้ก็เย็นแล้ว
บ่ประโจมเมา
เมาแล้ว สองจอก
กินสองจอกเมาแล้ว
อย่าแล้วประโจมนอนพี่
สองจอกสามจอกเนาะ
นอนพีเดอร์เมาแล้วประโจมนะ
เข้าไปนอนในเรานอนในเราตอนมาเด้อ
นอนพี่วะเอา
โอ้เราเป็นไข้เนาะประโจมเราก็เลยเหงา
แล้วเป็นไข้แล้วบ่สบาย
อืมคันเราบ่เป็นไข้ฮะเราสิม่วนกว่านี้
ใส่แม่หมวกนะใส่หมวกนะ ใส่น้ำหมอกตกใส่หัวนะ
กินแล้ว เมา เมาได้แบบ
คือบ่ได้ยินเสียงตู้เลยไอ้เครือ
เออ
แล้วก็
ลมมันพัดเลย
แล้วมันโอ้นี่ดีเนาะตึมๆอยู่เนาะ เอ๊ะจะว่าถือกันมื้อสิ้นปีเลยเนาะ
อืม อืมใส่
อ่าใช่มีแต่บ่มีลมไอ
ใส่หมวก
เนื้อเอาดิ
ริน
ห่อจำแก้วข้าวปุ้นอยู่เด้อ ยับเข้ามา
สบายดีมื้อนี้เป็นสายปิ้ง
น้องน้อยเป็นสายปิ้งพี่น้องมื้อนี้
เห็นว่าอยากให้อยากให้อายอยู่นอกสายตาคือที่ผ่านมา
เออเดี๋ยวกา
ได้ บ่ หวงสายคนใหม่ เอาอกเอาใจ อยากได้รางวัลได้บ่
เต้นเต้นเป็นคู่ไม่เท่า
ไอรินไอรินเต้นอะไรเต้นให้ได้เบิ่งแน่เขาอยากได้ติปเดี๋ยวให้ติปปีใหม่เด้อติปใบเช้าบาทยืนรัวๆ
เอาเลยเลย
กำลังปิ้งพี่น้อง
เออ
เอาเอาเอาเลย
ฮั่นฮั่นฮั่นพอแล้ว
เปิดให้มันถึง
พอแล้วพอแล้ว เซ็ตได้ติปแต่แทบบัดนี้ได้ติปแต่แทบบัดนี้ อุ้ยอุ้ยได้ติปแต่แทบบัดนี้
แดนเซอร์พอน
เซ็ตเซ็ตบัดนี้มีแดนเซอร์พรให้เบิ่ง
เจ้าก็ตบมือเลยแม่
ตบมือ
กินเหล้ายาดอง ยอมใจเจ้าของให้ลืมคน
เออเออเออ เออได้เรื่อง
โอ้พรงามบ่บ่ไปเอาติ๊บกันนะไปเอาติ๊บกันนะ
เอา กำลังไปเอาติ๊บเด้อป้อนท่า เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงก่อน
แน่ได้บ่
เอา เอาแม่ก็เต้นมาดิ
ถ้า บ่ฮักเป็นหยังบ่บอกอายแน่ล่ะ อย่าให้อายอยู่นอกสายตาคือที่ผ่านมาได้
เอ้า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  เออ
บ่ ควงสายคนใหม่ เอาอกเอาใจ เออเป็นน้องกับเขา
โอ๊ย ลืม
หยอกล้อ บ่เกรงใจบ่อายผู้นั่งมอง
เออ
คนอย่างโซเซ คาเป้คือคนเมาเหล้า ก็ย้อนว่าเมา ฮักเจ้า หนักกว่าเมาเหล้ายาดอง ย้อนสาวขัวเส
ถวยถวยถวย
เหตุใจพังเพยังบ่ถือของสิขอกินเหล้ายาดอง ยอมใจเจ้าของให้ลืมคน
ยื่นติ๊บมาแม่ยื่น
ติ๊บมาแล้วติ๊บมาแล้วดาวเต้นเจ้าเต้นหรอ
ติ๊บมาแล้วติ๊บมาแล้ว
ยังยังยังดาวเต้นยังไม่ได้เข้าเต้น
โอ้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 
หนุ่มเพลงนี้ติดลิขสิทธิ์เต้นแล้ว แจกทิปรัวๆป้า โอ้ยอยากได้หลานเดินขนเข้ามาเต้นนำเลยเนาะ อ๋อพี่น้องน้องไอรินคือเต้นเก่งแทนนะ ป้าเต้นเก่งแท้น้องน้อย น้องน้อยเอาไปยื่นติ๊บยื่นติ๊บ ยื่นติ๊บยื่นติ๊บ
เอายื่นติ๊บ
ยื่นติ๊บเธอละใบเธอละใบ
เอาเอา
ว้ายได้ติ๊บแล้วไอรินได้ติ๊บแล้ว ให้พ่อเก็บให้แล้ว ป้าไอรินก็เต้นเก่งแท้อีกแล้ว แจกติ๊บโลโลแจกติ๊บโลโล ป้าเต้นเป็นน้องน้อยไอรินนะ เจ้ากว่าลูกจะมาเต้นนำเนาะ ไม่ได้ เอาเต้นแข่งกัน เต้นเต้นเต้นอะไร
โอ้
ขาเด็กก็เต้นเป็น พี่น้อง
เบิ่งโทรทัศน์
น้องไอรินเต้นเก่งจ้ะ
มันเต้น
เทคคลิปน้องน้อยน้องน้อยสายปิ้ง
ดัง
ลูกชิ้นกับปิ้งอีก
เต้นม่วนเด้อ
โอ้เต้นเก่งแท้เต้นเก่งเอาโบกฮอดแอลก็เป็นว้า เต้นเก่งใช่ไหมโอ้ยืนติ๊บยืนติ๊บไปก่อนจะหน่อยเบิดแหง ไอรินนะติ๊บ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 อ้า พ่อไปเก็บให้
ให้พอ
เออเต้นเป็นเนาะ
จับจอย
อ๋อมีความสามารถได้เลยบ่อาย
กล้าแสดงออก
ถ่ายลงติ๊กต็อก
มานะ
เป็นดาวติ๊กต็อก ประโจมเอาอีบ่จะเราเมาประโจม พอแล้ว
ว่า
น้องน้อยไข่อีกแก้วหนึ่ง
ที่หัน
เย็นเอาแล้วก็บ่กิน น้องน้อยยังบ่กิน
สาวน้อยเนาะ
เต็ม
บ่ต้องอาย
เต้นเป็น
ผ่าใดมีเบิด
บักจุ่มอยู่ในบ้านผู้ชายบ่ได้อายเลย
มักเต้นอะไรนะ
แล้วมาเต้นกับบ้านนี่จักทางได้สุด นี่งานเดี๋ยวเพื่อนจะมันมา
มักเต้นนี่ก็ได้อันดับหนึ่งอะเรื่องมักเต้น
ฮะ
มักเต้นอันดับหนึ่งเลย
น้อยได้แสดงออกเนาะ
บางเทื่อก็ เปิดเองเต้นเองได้บางเทื่อก็ได้
ผ่อนไว้อีกหน่อยนึงมันดัง เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
เอาเมื่อนั่งก้อนบัด
มาแล้วจะพอนี่ฟังเมื่อยก่อนฟังเมื่อยก่อนก่อนให้เลยเตือ
ยัง
อ่า
ให้เพื่อนพักก่อนให้เพื่อนพักก่อน
เออไม่ดูเป็นเป็นหมอก
ฮะ
โอ้
โซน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 
รวย โตน
โซน
ดุกดิก
เดี๋ยว
หมาเฮาก็ซื้อดุกดิก
เอาเมื่อยเลยล่ะเด้อแล้วอยากเต้นอีกเด้อ
เมื่อยเมื่อยกินร้อน
อย่าอย่าเต้นจนเมื่อยล้ายเมื่อยแล้วก็ซัก
คนคนมือมันเป็นอยู่แล้ว
อ่ะชนชนชน
เป็นดาวติ๊กต็อกได้เลยได้เพื่อน
เอาลงคนก็เบิ่งมันจะก็ถ้าเต้นเต้นเต้นคนเบิ่ง
มีความสามารถเนาะ
เอาลงอยู่ใน TikTok นะแต่ว่ามันถูกแบน
บอก เอ้า
จุกเอา
เด็กน้อยเต้นก็ถูกแบนเนาะ
แม่น
ร้อน
มันเจ้าฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อนมันจึงแซ่บมันเย็นแล้วมันเป็นไข้
คือว่าเขาลงตลอดบ่น่ะตอนนั้น
เอ้าก็ถึกแบนเนาะเต้นธรรมดา
เนาะมันอารมณ์พิษอะไรวะ
เพราะว่าเป็นน้ำเด็กน้อยบ่
บ่บ่เกี่ยวดอก
บ่มีผู้ใหญ่บ่
บ่เกี่ยวดอกเด็กน้อยก็ได้เพราะว่า
บาดนี้ แพ้
เต้นซื่อ
ตั้งหางเอาตั้ง
ยับมาพี่
ตั้งเอาล่ะนั่งน่ะค่ะ
อืม นั่งตั้งแล้ว
ตั้งเอาล่ะ
นี่ล่ะ เออ
เอาไอ้ลิ้นนั่งตั้ง
เออ
อืม ไปเอาแพรมาก่อน
นั่งเองเดียว
อืม
เมื่อยบ่อีหละเมื่อยบ่เต้นแห้งโพด บ่ต้องเต้นแห้งหลาย
โอ้สายเราเต้นเลย
เมื่อย
เอา
เอ้าเต้นอีกวะนี่
อีกเต้นอีกเอา
เศร้าเมื่อย
เออทำเมื่อเซ็ตได้หมด
เศร้าเมื่อยแล้วเซ็ตเซ็ต
เมื่อยก่อน
อืม
ติดอีกแค่บาดนี้
มานั่งก่อนมานั่งก่อน ไว้ไว้นั่งก่อน เอา
เออเต้นเต้นเต้นบ่เมื่อยเป็นไรดอก
เอ อถ่าเต้นขนาดเต้นเป็นเนาะ
อืม
อืมเต้นมาจาก TikTok โอ้โอ้เก่ง
ถึงชาติเนาะท่าเต้นนี่เนาะ
ยิ้มพร้อมยิ้มพร้อม
เก่งเก่ง ยิ้มจังไหนยิ้มจังไหน ป้าแม่สั่งสั่งขนเข่าบ่
เมื่อก่อนเข้าน้อยก็
โอ้ขนเข่าน้อยกว่า
ก่อนเข้า เดือนสองมาสี่ปี
อืมสี่ปีนี่ห้าปีเนาะ
ห้าปี
ป้าเอามาเต้นนำกันเนาะขวัญเข้าเจ้าสิม่วนมีหมู่เนาะ
เข้ามาแบบนี้ก่อน
ขวัญเข้ามาบัดนี้ให้ลิ้นนำกันพอดีหมู่กัน สี่ปีห้าปี
อืม
สี่ปีกัน
แล้วก่อนเนี่ย
อืม
นั่งลง
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
อ๋อเมื่อยละ
เป็นรอบๆเป็นรอบ
เมื่อย เป็นรอบๆไป
ไปดาวทำน้อยอย่างนี้เนาะ
เอามาเอ้ยเติมเป๊ปซี่ โอ้ชาเขียวก็มีนะลืมเอามา
เออเห็นแหละ
เอ้ยเกลือกินบ่ชาเขียว
ใครกว่านี้อยู่ได้
ว่า
กินทุกคนแหละทางเดียว
บัด
โอ้ย
เออเฮียเฮีย
บัดเจ้านั้นก่อนบัดเจ้านั้นก่อนจะกินชาเขียว
เอาลงไปข้างล่างก็ได้ มันนักกว่าหมู่
ก็ได้แหละ
เอา
เพื่อทั้งที่เนี่ย
ๆตามสบายตามสบาย
เอาให้ติ๊บพอดีให้ติ๊บพอดี
บอกไงบอกไง
เอาไว้ทั้งที่เนี่ยเด้อ
ตามสบายตามสบาย
เอ้ยเกลือเต้นจากไหนเอ้ยเกลือเหรอเอาให้ติ๊บน้องไอรินอีกให้ติ๊บน้องไอรินอีก
นะตัวได้ติดว้าตัว
ไอ้ล่ะ อ้าขอบใจพอนะ
โอ
ไอ้บอกเก็บ้อีกแล้ว
บอก
ฮับติดรัวๆเนาะอันนี้เนาะ
เต้นเก่งเลย
อ๋อ
ทำติ๊บรัวๆเอามามาให้ประโจมก็ให้ประโจมก่อนเงินปีใหม่
ไอ้ติดเลย
อ่า
เดี๋ยวใส่กันเลย
ให้ประโจมก่อนให้ประโจมก่อน
อันนี้ออกก่อนค่ะ
นั่งมานั่งมานั่ง
เงินปีใหม่
นั่งยับมา
บางทีประโจมอาจจะ
อ้าวนั่งนั่งตรงกัน
ตื้นขึ้นจังหน่อยเนาะ
เออนั่งกันเจ้ามานั่งข้างกลาง
ประโจมยังไม่ได้ติ๊บ
เจ้านั่งข้างกลาง
เจ้าไม่ติดจะได้ก็ลุกขึ้นนะได้ค่ะ
นี่ เงินปีใหม่
พอเด้อได้ติดไปเด้อ
พรได้บัดนี้ติ๊บแล้วพรได้บัดนี้ พรกับไอรินได้บัดนี้
ให้พอแต่แต่ดอก
เออ
เออ
พรมันจัง
โอ้ย
ได้ติดแล้วพอเอาวันนี้
ม่วน ลูก เอฟซีภาคให้
โอ้ยสิบ่เป็นหยังจะใครอยู่ได้
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่สบายเพิ่นก็เลยบ่ซื่นเนาะ
บอกสบายบอก
ตื่น
ปกติเพิ่นสิซื่นกว่านี้
เว้นก็นอนเว้นก็ได้
ลูกเอฟซีภาคให้ เอฟ ซี ฝั่งไทย ห้าร้อยบาทเงินปีใหม่เด้อ
ใจบ่ผากไป
แม่ลูกชาย
จ้า
เอ้า ฮับไว้
ให้รับ
อืม
รวยๆเด้อให้ดีดีแฮง ให้ห่างให้
เสียงก็บ่ค่อยดังเจ็บคอ
สบาย
บ่สบายโอ้ยตนเราเนาะมาเป็นไข้ช่วงปีใหม่เนาะ
ปกติ ไม่เข้า อืม
บ่สบาย
เฮ็ด
อืม
ไปไสก็บ่ได้บ่ได้ไปไสด้วย
จั่งใด
นั่นล่ะ
ตอนเราคิดน้ำมันลูกชายแล้วครับ
เจ็บขา
โอ้คิดฮอดลูกชายนำ
นั่งลุ่มก็ได้มันมันบ่
เป็นเป็นสาเหตุ
อืม
ได้เปียกนะ
ของมัน
นั่งลุ่มนะ
บ่ซั้นแหละเต้นแล้วนี่ได้ติ๊บนี่
พี่อันนั้นจอดจอด
หลักๆมันก็สาเหตุตัวนั้นแหละ
นั่งลุ่มนะมันบ่ได้เปียก
เหมาะ หลักๆก็คิดฮอดลูกชายเนาะ
ที่ฮอดลูกชาย
ก็เลยว่าเป็นไข้
ห้ามอยู่ไหน
แล้วก็เหงาๆเนาะ
อืม
อื เพิ่นยังบ่ทันฮู้อันมื้อออกบ่
บ่
อันเขา
เพิ่นได้ไป เพิ่นว่าแนวใด
แม่กินร้อนๆ
แล้วก็แปะโป้ว่าอันใกล้จะได้ออกแล้วนะ
อืม
อลินเห็น
บ่อยากเข้า
ฮ้อนๆ
เห็น
บ่อยากอยาก
ประมาณอีกสองเดือนนี้แหละ
เย็นไหมนะมันอันนั้นให้น้องนั่น
อยากนอนกับอยากนอน
ลูกก็สิเอาไอ้เครือ
ให้พ่อหักษาให้แน่เอา
พอดีบ่อัน
พอดีตัวนี้ฮะ
ตังค์ให้พ่อไว้
บ่ใหม่โพดบ่
บ่บ่ใหม่
ตรงนี้
เออค่าแน่ตัวนี้
อ่ะ
แม่นผู้ใดเอือบนี่นะ
เฮานี่แหละ
แซ่บเลย
แซ่บบ่
อืม
ขายได้บ่
บ่เค็มเนาะ
อืม
ขายได้บ่ไอ้เครือ
โอเค
เอาเงินให้เราแล้วก็
อืม
เนื้อล้วน
แซ่บ
ส่วนใหญ่ประจมแล้วเป็นไข้แล้วเหงา
อืมเอาเหงาคน
เขาเนี่ยแล้วม่วนก็นี่
เรื่องงัวลูกอย่างโล
ซื่อ อืม
ใช้เป็นบ่ฮะใช้เป็นบ่ใบห้าร้อยบาทฮะ
น้อย ยังอยู่บ่ใบใบสลัดยังอยู่บ่
ยังละ
จับดอกชุกกัน
มันมีแต่ใบอันนี้
แซ่บ
หืม
ถึงบัดปิด
เอือบพอดี
หืมไอ้เครือยกกิน
อืม
ฮะเนาะ
ไม่นั่งแก้มแม่ยกไปน้ำ
ม่วนทำมาเต้นอยู่บ้านเนาะ
ยังเอาไปแม่
เมื่ออยู่ เมื่อบ้านม่วนได้ได้
เมื่ออีกบ่เฮาสิพาเมื่อบัดนี้เมื่อบ่เมื่ออีกบ่เมื่อเต้นเนาะ
ปีกได้เลยนะ
ไอ้เครือเมื่อบ่ไอ้เครือ เมื่อลิ้นโอ้ยยังลูกเนาะ
อืม
ลูกจะคนก็เดี๋ยวนี้นะ
สองสามมันอยู่น้ำยา
น้อย
อืมสามคนแล้ว
เงียบเต็ม
น้องน้อยกับปิ้งรัวๆได้กินอยู่บ่คนปิ้งนี่
กินแล้ว
<laughs> กินแล้ว คนปิ้งก็กินดุกดิกกะเพราพี่น้อง
หลอยหลอย
<laughs> ใจลอยแล้ว
ดุกดิกจอบลอย
ติดตาม
ไอ้เครือว่าแซ่บว่าซั่น รสชาติโอเคเนาะไอ้เครือเนาะบ่เค็มเนาะ
โอเคบ่บ่จาง
อืมแซ่บพอดีกินกับแจ่ว พอดีแซ่บ
ไหน
อืม
ขมอำลำหน่อยหนึ่ง
นั่น
ขนมมาสู่น้องไอรินกินก่อน
เพราะว่าที่หาเงินเป็นตัวเป็นตนเก็บไว้ เป็นเดือนแล้ว
อ่ะน้องไอรินกินบ่ชาเขียว
มาเช้าไปตรงนั้นตื่นมาเลยสองสามมื้อแล้วมาส่งบอก
กินชาเขียว
เป็นเดือน
ให้มัน มากระโทรไปติดมาเอิ้น มาเอิ้นบริโภคมา แล้วทำมาช่อย
เอามื้อนี้ค่ะเพิ่นก็บ่ได้มาเฮือนบ่ซะให้พักนะบ่อยู่เฮือนบ่
มันจ้าง
ลงบุญติ
อ๋อ
มาก็ไม่ได้อยู่กันนะ เป็นอย่างนั้นคนอันนี้
อันนี้เทื่อละครึ่งเนาะอย่ามันคว่ำเนาะ
บ่สาวเอ้ย
หาดูต้องผิดเปื้อนอีกเด้อ
เพราะว่าช่วยเรือในครอบครัวเขาก็บ่ว่าหยังนะสาวเอ้ย
เอาเครือ เบิดแล้วนะ
อันนี้ผู้ช่วยเหลืออย่างเนาะ
อืม
มีแต่กินมื้อเดียวใครก็ฆ่ากัน
แม่น
ขนมบางนาน
ไป
ค่าคือกันเฮาก็ได้
ถ้าไปช่วยพัด แล้วไปเฮ็ดเวียกก็ได้ไปกับน้อยละเมื่อ
อืม ว่าเออช่วยช่วยค่าน้ำค่าไฟบ่
มาน้องไอรินกินขนม
อืม
ซื้อนะอยู่นะกินมาให้
อา
อืม
แม่กินเฮาก็บ่ว่าหยังดอก
ป้าโจมกินได้บ่ขนม
แม่น
แม่สาวเอ้ย เออจ้างเฮาก็ซื้อหั้นนะเฮาก็บ่ได้ติ
ซอยเดียว
อืมช่วยกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อ้าวมาอีกแล้วฮ้อนๆนะเอาป้าโจมกินแล้วบ่ฮ้อนๆนะ ก็ต้องไปกินเด้อเพราะมันฮ้อนๆมันกำลังมื้อนี้บรรยากาศก็บ่หนาวแฮงพี่น้องพอดีแบบนั่งเข้าดาวทางนอกได้เนาะปีแต่เก่านี่หนาวเย็นเนาะปีนี้นั่งลมพัดอ่อนๆมาพอดีแบบเย็นสดชื่นเนาะพี่น้อง
มื้อนี้
เฮาก็พากันเข้าดาวพอหอมปากหอมคอแบบอบอุ่นน้อยๆเนาะ กับป้าเสียดายป้าเพิ่นผัด บ่สบายก็เลยบ่สดชื่นมื้อนี้ถ้าว่าเพิ่นสดชื่นนะพี่น้องเพิ่นสิพรและเพิ่นก็ม่วนและประโจมนะ อันนี้เพิ่นก็มีแต่นั่งแบบ ซึมๆอีกอย่างก็เจ็บคอ ให้พร พี เอฟ ซี ให้พร อาร์ เอฟ ซี ก็แบบเสียงก็ยังแบบบ่ค่อยมีเลยเนาะแม้ว่าเพิ่นเจ็บคอนะพี่น้องปกติเพิ่นอารมณ์ดีดีนะตอนนี้ทางนอกก็กำลังเปิดเพลงมีลิขสิทธิ์พี่น้องเปิดหมอลำเนาะแม่เพิ่นอยากฟังหมอลำ แม่เพิ่นก็อยากแบบฟังม่วนๆอยากพรอหย่างเพิ่นประโจม <laughs> บ่ได้พรเป็นหมู่ <laughs> เพิ่นก็เลยแบบบ่มีหมู่พรก็นั่งฟังแบบค่อยๆล่มกันไปหั้นแหละพี่น้องอาจารย์ทองใบเพิ่นก็มาเข้านำเมียเพิ่นผัดข้าเอาลูกน้อยลูกน้อยยังสามเดือนอยู่พี่น้องเอามาตากหมอกตากลมบ่ได้เดี๋ยวสิบ่สบายเนาะขนาดผู้ใหญ่ก็ยังบ่สบายเลย สำหรับมื้อนี้สาวสุขขอกราบขอบบุญขอบคุณ พี เอฟ ซี ใจดีทางฝั่งไทยเด้อที่พากเงินมาให้ครอบครัวสาวสุขซื้อแนวมาเข้าดาวและก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเด้อมื้อนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันใดที่ว่าบ่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันใดเคราะห์เข็นเวรร้ายก็ขอให้เบิดไปในปีนี้ปีหน้าก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อหาเงินคำให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเบิดสุขผู้สุขคนเด้อขอให้มีความสุขกายสบายใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขผู้สุขคน สาวสุขกาสิได้ เข้าประมาณจักหน่อยพี่น้องก็สิได้ เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็ถ้านับตอนเที่ยงคืนเนาะ แล้วก็ มื้อปีใหม่เฮาก็แบบสิเอาแนวมากินปีใหม่เนาะพี่น้องไปเบิ่งอาหารทะลอกทะเลเนาะคือช่วงนี้นะพี่น้อง สาวสุขก็ แบบ บ่ได้เข้าตลาดเนาะแบบมัน รถหลายหั้นนะก็เลยว่าสิพังเบิ่งวัน มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะจึงเบิ่งแนวมา กินปีใหม่อีก มื้อนี้เฮาก็เอาพอหอมปากหอมคอก่อนเนาะกินพันจับเอ็นกับข้าวปุ้นมื้อนี้ก็แซ่บแซ่บพี่น้องซีนเพิ่นอ่อนเนาะ กินกับแจ่วเพียแบบหวานๆขมๆน้อยๆนึง <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขด้วยกันบ่ข้ามโฆษณาเด้อสบายดีบ๊ายบาย